ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Ni.Ar& Gus Family นะคะ วันนี้นะทุกคนคือ Roblox เรา bug นะ มันให้เราสมัครบัญชีใหม่เว้ยเราก็เลยจะกะว่าจะมาสอนเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนเออเราก็โหลด Roblox มาใช่ไหมพอทุกคนโหลด Roblox มา มันก็จะเอ่อมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กดสมัครบัญชีผู้ใช้ค่ะ แล้วก็ใส่วันเกิดเนาะ แล้วก็ใส่ไปเลย เออเราเกิดหนึ่งเออสองพันแปดนะสองพันเอ้ยไม่ใช่สองพันเออใช่สองพันแปดนะทุกคน แต่มันไม่สามารถพิมพ์ไทยได้นะคะถ้าไม่สามารถพิมพ์ไทยได้ทุกคนก็เลื่อนเลยเลย เลื่อนไปเลยนะคะ ให้เป็นสองพันเออหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะ มันจะได้สามารถพิมพ์ไทยได้ไงทุกคน แล้วก็ยืนยันเกิดนะคะ เขาบอกอย่าใช้ชื่อจริงของคุณนะคะ เราก็ใส่อะไรไปก็ได้เลยนะคะ เราใช้เป็นอะไรดี อืมใส่ S U N นะ ก็ใส่แดด แล้วแต่ทุกคนเราจะใช้ชื่อนกของเรานะคะ อือฮึแดดใส่ไปเลย รหัสตัวเลขอะไรก็ได้ใส่ไป นี่นะคะซันศูนย์หนึ่งสองโอเค ใส่หกเสร็จแล้วนะคะ อย่างน้อยแปดตัวอักษรแล้วก็ใส่เป็น ใส่มั่วๆไปเลยนะ อืมแป๊บนึงนะทุกคนหนึ่งเท่าไหร่โอเค เสร็จทีนี้นะคะ ให้ทุกคนแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าแบบเผื่อเราไปสมัครนู่นนี่เราจำรหัสผ่านไม่ได้นะคะ แล้วก็เพศไม่จำเป็นเนาะ เราก็ใส่ไปเลยหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคนอ๋อป้าป้าบอกว่าไอ้นั้นให้ป้าป้าบอกว่าให้เมมเบอร์โทรศัพท์โอเคค่ะทุกคน พอทุกคนทำแบบนี้แล้วก็สมัครบัญชีผู้ใช้เลยนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคนเราอ่าน เอ่อสี่เลือกสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันใดก็ได้ เราชอบสีม่วงนะทุกคนเราก็เลือกสีม่วงไปนะคะโอเค แล้วก็กดได้เลย แค่นี้นะคะ คุณก็จะสมัคร Roblox ได้แล้ว เมื่อตะกี้ Roblox เราบั๊กนะทุกคนเราก็เลยต้องสมัครใหม่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์เราด้วยนะ